ช้างป่าเรียกตัว ช้างบ้านเรียกเชือก ช้างเผือกเรียกช้าง มาใกล้ชิดพี่ด้วนวนาลีกันอีกครั้ง หลังปรากฏว่าพี่ด้วนมีอาการเจ็บขา และมีรอยที่โคนงวง มาดูใกล้ๆช่วงก่อนจะเจ็บ พี่ด้วนวนาลีเดินยาวๆไปตามถนน สังเกตที่โคนงวงจะมีรอยนูนปูด เป็นรอยเก่ารอยเดิม เมื่อมาปรากฏตัวช่วงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 สังเกตจากท่าเดินเหมือนมีอาการเจ็บขาเดินไม่ถนัด สังเกตที่โคนงวงตรงข้างรอยนูนเดิมมีรอยถากหรือรอยบาด ซึ่งก่อนหน้านั้นรอยนี้ไม่มี และเหนืองาขวาขึ้นไปเล็กน้อยก็พบอีกรอยเป็นเหมือนรอยถากเป็นแผลเล็กๆ ช้างป่าหนังหนาๆแผลแค่นี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ยังไม่ทราบแน่ชัดพี่ด้วนวนาลีไปโดนอะไรมา อาจซุ่มซ่ามพลาดตกหลุมตกบ่อตกเขา แล้วหน้าไปทิ่มกับกิ่งไม้ทำให้เป็นรอยและขาคัดยอก หรืออาจไปบวกกับพลายมาสักตัว แต่ใครจะกล้ากับพี่ด้วนตัวโตๆ ไซส์นี้ก็อาจเป็นลุงเดี่ยวหรือพี่ยักษ์ แต่ก็น่าเป็นห่วงอีกเรื่องคือพี่ด้วนอยู่ถิ่นหมูสีมักล้ำเขตสวนชาวบ้านเกรงว่าจะได้รับอันตรายจากฝีมือคน การปะทะกันของช้างป่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาตามธรรมชาติ จนปลายหางหายบ้างหายไปทั้งหางบ้างตาบอดบ้างงาหักบ้างล้มไปบ้าง แล้วพี่ด้วนก็เดินลงจากเขา มุ่งหน้าไปทางด่านปากช่อง กลับสู่ตำบลหมูสีถิ่นเดิมที่เคยอยู่เคยหากิน วิ่งหนีประทัด ที่ที่มีหมาไล่เห่า มีเหล่าเดอะแก๊งคือพลายชมวิว พลายแคละ พลายงวงทอง และพลายยอดชายรวมแก๊งหมูสี พักนี้มีข่าวเรื่องหมุดสปก.รุกพื้นที่ป่าอุทยาน พี่ด้วนก็มาถูกที่ถูกเวลา มาทวงคืนผืนป่าแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายบนเขาใหญ่ ทั้งกระทิงแลหมูป่าสัตว์นานาจะเสียพื้นที่ให้มนุษย์ผู้โลภมากอยากได้ป่าเป็นของตน ป๋าด้วนอาจไม่ค่อยชอบหมาเท่าไหร่ หรือช้างทุกตัวจะไม่ชอบหมา เมื่อพบว่าหากินอยู่ดีๆ มีหมาตัวหนึ่งสีคล้ายหมาจอกเดินมาใกล้ๆก่อนป๋าด้วนจะเอาไม้ไล่ตีไป โชคดีแค่ไหนที่ตีไม่โดนไม่งั้นคงเดี้ยงคาที่ตรงนั้นแน่ๆ พี่ด้วนวนาลีแม้จะยังตกมัน กลับเลือกที่จะลงจากเขากลับหมูสีแหล่งที่ตั้ง ที่ที่ไม่มีสาวๆ พี่ด้วนอาจได้สาวแล้วสมใจแล้วก็ได้แต่อาการตกมันยังคงอยู่ และคงค่อยๆหายไปในที่สุด จึงละจากเขาลงมาที่เดิม เพิ่มเติมคือมาทวงพื้นที่ป่าตามหาหมุดสปก.ขอร้องมนุษย์อย่าลุกล้ำเขตป่าไปมากกว่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทองปนคำพันธ์นานาต่างๆด้วยครับ ขอบคุณครับ